ทำแล้วตัดหญ้าหน้าบ้านแล้ววันเนี้ย คนตัดหญ้านี่ผู้บ่าวตัดหญ้าให้ แฟนตัดหญ้าหน้าบ้านให้แล้วเสร็จแล้วนี่สวย สวยมากๆ ตัดหญ้าเสร็จแล้ว ตัดหญ้าที่บ้านเสร็จแล้ว อันนู้นจะเป็นโซนหลังบ้าน อันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้าน ตัดหญ้าสวยหญ้าปลูกหญ้าสวย ที่บ้านจะล้อมรั้วหมดเลย จะล้อมรั้วหมดเลย จะปลูกบ้าน ตัดบ้านเสร็จแล้ว ตัดหญ้า จะทำรั้วทำบ้าน จะบ้านจะสวย อันนี้ต้นเคอเช่นนะเนี่ย ต้นเคอเช่น ต้นเคอเช่น อันนี้ตัดหญ้าดูสิ อันนี้รั้ว รั้วตรงนี้จะไม่กั้นมืด นี่ไงจะเป็นโซนนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ ให้ดูบ้าน มีดอกไม้สวยๆ ไปแล้ว ไปดูดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆ ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองเอาสวยๆ ปลูกดอกไม้รอบเลยตลอด ปลูกดอกไม้ตลอดเลย ต้นสวยมากๆ ต้นนี้ดอกดาวเรือง สวยสวย ดูดอกไม้ ชอบเยอรมันดอกไม้สวยๆ อันนี้เครื่องตัดหญ้า ตัดเสร็จแล้ว จะเดินไปหลังบ้าน อันนี้ข้างบ้านจะเป็นอย่างนี้ ช่างปูอิฐเพิ่งจะเสร็จ อันนี้ต้องเก็บขยะทำความสะอาดสวยที่บ้านต้องทำความสะอาดสวย โอ้ เดี๋ยวจะไปหลังบ้าน เปิดประตูก่อน เปิดประตูก่อน เปิดประตูมาแล้วก็จะเจอนี่รอยช่างทำบ้าน สายฟงสายไฟเพียบ อันนี้ก็จะเป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็จะล้อมรั้วหมด ตัดหญ้าแล้วหลังบ้านตัดหญ้าเมื่อวาน ตัดหญ้าแล้วหลังบ้านเมื่อวาน อันนี้จะเป็นแอปเปิล โอ้ ได้กินหลายลูกอยู่ มีอยู่ต้นเดียว ไม่ปลูกเยอะรกบ้าน ปลูกอย่างละต้น ผีเสื้อไอ้ตัวนี้มาอยู่นี่ ฟักทองออกลูกแล้ว ดูลูกอะไรแดงๆ ชอบมาก ชอบบ้านไม้ เดี๋ยวจะไปอยู่เมืองไทย แฟนจะซื้อบ้านให้ ซื้อบ้าน บ้านไม้ บ้านน็อตดาวน์ น็อตดาวน์ ดูนี่ก็เป็นสวนผัก มีทุกอย่างผัก ก็จะถ่ายมาประนิดหน่อย ดูถั่วสิห้อยเป็นระยะ ยังไม่ได้กินเลย ถั่วเยอะแยะข้างใน โอเค แค่นี้ค่ะ